สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องติดหนังแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง The Royal Treatment ค่ะ หนังเรื่อง The Royal Treatment เปิดเรื่องราวมาที่อิซซี่ สาวช่างตัดผมในนครนิวยอร์กที่ถูกจ้างให้มาตัดผมแก่เจ้าชายโทมัสแห่งลาเวเนีย และระหว่างที่กำลังจะแปลงโฉมก็ได้เกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้อีซี่ไม่ประทับใจในตัวเจ้าชาย แต่เจ้าชายกลับประทับใจในตัวอีซี่ เขาจึงได้ตามหาเธอและขอร้องให้เธอช่วยกลับมาตัดผมให้เสร็จ เมื่อทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกันทำให้เขาและเธอต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน อีซี่ก็ได้รับเชิญให้มาแสดงฝีมือตัดผมให้แก่เจ้าชายในงานพิเศษสมรส ที่ประเทศลาเวเนีย อีซี่ โดยในระหว่างนั้นอีซี่ก็ได้ออกไปเดินเที่ยวเพื่อดูวัฒนธรรม ความเป็นอยู่และเธอก็พบว่าลาเวเนียนั้นมีความเหลื่อมล้ำทางสังคม เธอจึงคิดหาทางออกและช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน ทั้งนี้เจ้าชายก็รู้สึกสนใจและได้เข้ามาทำภารกิจนี้กับเธอเช่นกัน เมื่อเขาได้ใกล้ชิดและรู้จักเธอมากขึ้น ความรู้สึกบางอย่างจึงก่อเกิดความรักต่างชนชั้นขึ้น แล้วความรักครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ต้องติดตามชมนะคะ ในขณะที่อีซี่เดินแจกขนมให้ชาวบ้านในละแวกบ้านนั้น ก็ต้องพบกับร้านเสริมสวยของเธอถูกไฟไหม้ เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปดู พบว่าเพื่อนๆและแม่ของเธอกำลังช่วยดับไฟกันอย่างอลหม่าน เมื่อสอบถามจึงได้รู้ว่าเหตุเกิดไฟไหม้เกิดจากการใช้เครื่องไดร์เป่าผมและเครื่องไมโครเวฟพร้อมกัน ซึ่งอีซี่ก็ได้ติดป้ายเตือนไว้แล้วว่าห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้พร้อมกันเป็นอันขาด ทันใดนั้นเองผู้ดูแลตึกเช่าที่เธอเช่าเปิดร้านเสริมสวยอยู่ ก็ได้เข้ามาต่อว่าแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายจากอีซี่ อีซี่จึงเอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่เธอตั้งใจจะเก็บไว้เที่ยวรอบโลก เพื่อเธอจะได้ไปท่องโลกตามความฝันของเธอ มอบเงินจำนวนนี้ทั้งหมดให้กับผู้ดูแลตึกเช่า โดยที่ครอบครัวของเธอไม่สนับสนุน เพราะว่ามันเป็นความฝันของเธอ แต่อีซี่ก็บอกว่าไม่เป็นไร ตัดภาพมาที่เจ้าชายที่กำลังจะไปร่วมงานฉลองพิธีหมั้น แต่ว่าทั้งชุดและหน้าผมยังไม่พร้อม จึงให้คนหาช่างตัดผมที่ดีที่สุดมาตัดให้ ด้านพ่อบ้านจึงโทรหาร้านของอีซี่ ซึ่งมารู้ภายหลังว่าเป็นการโทรผิดร้าน เนื่องจากเขาใช้ซิริในการค้นหาชื่อร้านและโทรออก อีซี่รับงานและรีบเดินทางมายังโรงแรมที่เจ้าชายพักอยู่และพบกับพ่อบ้าน พ่อบ้านจึงพาขึ้นไปแนะนำตัวกับเจ้าชายและเริ่มการตัดผม จากนั้นมีคนรับใช้เดินเข้ามาเพื่อจะนำชามาให้แต่เจ้าชายบอกว่าเจ้าชายไม่ได้สั่ง แม่บ้านสุดโหดก็เลยเดินเข้ามาบอกว่า ฉันเป็นคนสั่งให้เอง เจ้าชายไม่ดื่มแม่บ้านสุดโหดก็เลยสั่งให้คนรับใช้นำน้ำชาไปเก็บ แต่ว่าคนรับใช้ซุ่มซ่ามเลยทำน้ำชาหกหมดเลย จึงโดนแม่บ้านสุดโหดดุอย่างรุนแรง และเจ้าชายก็ทำเป็นเพิกเฉย และอิซซี่ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมที่เจ้าชายไม่ช่วยอะไรเลย อิซซี่จึงขอปฏิเสธที่จะตัดต่อแล้วก็บอกให้เจ้าชายตัดเอง แล้วเธอก็กลับบ้าน และนั่นก็ทำให้เจ้าชายประทับใจในตัวอิซซี่เป็นอย่างมาก เจ้าชายตามมาถึงที่ร้านเพื่อจะให้อิซซี่ตัดต่อให้เสร็จ ตอนแรกอิซซี่ก็ปฏิเสธ แต่ต่อมาอิซซี่ก็ยอมตัดให้แต่โดยดี เจ้าชายประทับใจในตัวอีซี่มากจึงชวนอีซี่ออกไปเดินเล่น โดยอ้างว่าให้เดินไปส่งเขาที่สถานีรถไฟ โดยที่มีรถของพ่อบ้านตามมาติดๆ อีซี่เลยหาเรื่องสนุกเพื่อจะแกล้งพ่อบ้านโดยการวิ่งหนี ตัดภาพมาที่ด้านของคู่อภิเษกสมรสของเจ้าชายกำลังคุยเรื่องงานแต่ง พ่อบ้านจึงเข้าไปแนะนำร้านของอีซี่เพื่อที่จะมาเป็นช่างในวันงานแต่งงาน พ่อบ้านก็ได้มาคุยกับอีซี่เรื่องการที่จะไปเป็นช่างในวันงานแต่ง แต่แม่เธอดูไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่เธอจะทิ้งร้านไป เพื่อออกไปผจญภัยในโลกกว้าง ด้วยความที่แม่เป็นห่วง แต่ว่ายายของเธอก็ได้บอกว่าให้เธอออกไปทำตามความฝันเถอะ เพื่อนๆเธอจึงดีใจกันใหญ่เลย มาอีซี่และเพื่อนๆก็ได้เดินทางไปยังพระราชวังของเจ้าชายแห่งลาเวเนีย ซึ่งใหญ่และหรูหรามากๆ ถึงพระราชวังอีซี่ก็ได้พบกับพ่อบ้านเป็นคนแรก และได้ทำการทักทายเข้าไปชมพระราชวัง และพบกับพ่อของเจ้าชายและแม่เลี้ยงของเจ้าชาย จากนั้นพ่อบ้านก็พาขึ้นไปชมห้องพักของพวกเธอ และพบกับคนรับใช้ที่จะคอยรับใช้พวกเธอจนจบงาน และอีซี่เป็นคนเดียวที่ได้ห้องนอนส่วนตัวเพราะเป็นประสงค์ของเจ้าชายที่ต้องการไถ่โทษที่ทำให้เธอไม่พอใจในการเจอกันครั้งแรก จากนั้นสาวๆก็ขึ้นไปบนหอคอยเพื่อชมวิว ซึ่งพบว่าวิวน่ะสวยมากๆเลย หลังจากที่สาวๆไปชมวิวกันเสร็จก็มาพบกับแม่บ้านสุดโหด ซึ่งเป็นคนที่เข้มงวดมากๆ เธอจะคอยดูแลการแต่งหน้าทำผมของราชนิกูล และแน่นอนว่าแม่บ้านสุดเนียบนะคะ ก็ต้องมีบททดสอบให้กับช่างทำผมที่จะมาทำผมให้กับราชนิกูล โดยนำคนครัวและคนสวนมาให้กับช่างทำผมเพื่อทดสอบฝีมือ อีซี่ทำออกมาดีเลยทีเดียว อีซี่มีฝีมือในการแปลงโฉมผมของผู้ชาย แต่ว่าเพื่อนเธออีกสองคนนั้นไม่รอด เมื่ออีซี่ผ่านบททดสอบ อีซี่ได้ออกไปเดินเล่นแถวรอบๆพระราชวัง แล้วก็เข้าไปเดินเล่นในเมือง แล้วอีซี่ก็พบกับชุมชนหนึ่งเป็นชุมชนแออัดที่อยู่ติดๆกับเมือง ชื่อชุมชนว่าทางข้ามรถไฟ ตรงนี้ดูไม่เจริญเท่ากับในเมืองเท่าไหร่ แต่ผู้คนก็เป็นมิตร ระหว่างทางที่กลับมาจากเดินเล่น อีซี่ซื้อขนมมาแจกจ่ายทุกคนที่เดินผ่าน แล้วก็รวมถึงยามหน้าราชวังด้วย จึงบังเอิญพบเจอเข้ากับเจ้าชายแล้วก็คู่อภิเษกกับเจ้าชาย จึงแบ่งขนมให้ไป อีซี่กลับขึ้นมาบนห้องและขึ้นมาชวนเพื่อนของเธอไปเที่ยวกลางคืนในคืนนี้ แต่ว่าเพื่อนเหนื่อยล้ากับการฝึกตัดผมกับแม่บ้านสุดโหดมาก อีซี่เลยต้องไปคนเดียว พ่อบ้านเห็นอย่างนั้นก็เป็นห่วงเลยให้เจ้าชายไปเป็นเพื่อน อีซี่พาเจ้าชายเข้าไปเดินเล่นในเมือง แต่ว่าเมืองเงียบสงบมาก เนื่องจากชาวลาเวเนียนอนไว อีซี่เลยนึกขึ้นได้ว่าไปตรงทางข้ามรถไฟ น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทำ อีซี่ร่วมเต้นรำกับชาวบ้านอย่างสนุกสนาน และอีซี่ก็ให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปชวนเจ้าชายเพื่อเข้ามาเต้นรำด้วยกัน หลังจากเต้นรำกันเสร็จเด็กผู้หญิงก็ชวนให้อีซี่เข้าไปดูห้องเรียนของเธอและที่นั่งของเธอ และอีซี่ก็ได้พบว่าห้องเรียนของเด็กผู้หญิงคนนั้นว่างเปล่าไม่มีแม้แต่ของเล่นสื่อการสอนหรือว่าโต๊ะเก้าอี้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็กลับเข้ามาที่วังและคุยกันนิดหน่อยเหมือนเจ้าชายจะเริ่มชอบอีซี่เขาแล้ว หลังจากเจ้าชายได้เห็นความเป็นอยู่ของชาวบ้านตรอกข้ามทางรถไฟ เจ้าชายจึงไปขอผังเมืองในการพัฒนากับพ่อ แต่พ่อไม่ยอมให้ดูบอกว่าเป็นความลับ เจ้าชายต้องการที่จะพัฒนาตรงนี้ให้ดี หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ เจ้าชายและคู่อภิเษกก็มาซักซ้อมพิธีการที่สนามหญ้า แต่สายตาเจ้าชายก็จดจ้องไปที่อีซี่ที่กำลังไปขอรับบริจาคของเล่น แล้วเอามาไว้ในป้อมยาม หลังจากอีซี่ไปคุยกับยามเสร็จว่าขอพื้นที่ในการเก็บของเล่นที่จะมีผู้คนมาบริจาค อีซี่ก็ได้เดินทางเข้าไปในเมืองและแจกใบปลิวเพื่อขอรับบริจาคเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ใช้แล้ว และของเล่นที่ไม่ใช้แล้ว และไม่ใช่เพียงเท่านี้ อิซซี่ยังไปตลาดเพื่อซื้อวัตถุดิบมาทำสปาเกตตี้เพื่อแจกเด็กๆในโรงเรียน โดยขออาสาช่วยเป็นคนครัวแล้วก็เพื่อนๆของเธอ และผลตอบรับก็ดีเกินคาด มีคนมาบริจาคของเล่นและเฟอร์นิเจอร์มากมาย เจ้าชายเห็นเข้าเลยอาสาจะเข้ามาช่วย และไปดูเฟอร์นิเจอร์ที่หลังโรงเก็บของ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ภายในวังไม่ใช้แล้ว เจ้าชายสั่งให้คนสวนแบกเอาไปทั้งหมดเพื่อไปบริจาค ทางด้านแม่ของคู่อภิเษกของเจ้าชาย เมื่อเห็นอิซซี่สนิทกับเจ้าชายมากเกินไป เลยคิดแผนร้ายที่จะทำลายทั้งสองคน เจ้าชายอาสาที่จะไปช่วยอิซซี่ในการบริจาคครั้งนี้ ระหว่างทางอิซซี่ก็คุยกับเจ้าชายไปต่างๆนานา คุยกันในเรื่องครอบครัว อิซซี่เล่าว่าอิซซี่ชอบมากเวลาพ่อขี่ม้ามาเพื่อง้อเธอเวลาเธอร้องไห้ เมื่อมาถึงโรงเรียนทุกคนก็มาช่วยกันยกของลง พอถึงเวลาพักกลางวัน เจ้าชายอาสาเป็นคนตักสปาเกตตี้เพื่อแจกจ่ายเด็กๆ อิซซี่ก็ทำหน้าที่ตัดผมให้กับเด็กทุกคน ทุกคนมีความสุขกันมาก แต่ไม่รู้เลยว่าถูกจับตามองอยู่ แม่ของคู่อภิเษกสมรสได้แอบถ่ายรูปและนำไปลงหนังสือพิมพ์ เรื่องรู้เข้าถึงพ่อกับแม่เลี้ยงของเจ้าชาย อิซซี่จึงโดนไล่ออก เจ้าชายพอรู้เรื่องว่าอิซซี่โดนไล่ออกและโดนไล่ออกจากวัง เจ้าชายก็รีบวิ่งไปเพื่อขอให้อิซซี่อยู่ต่อ แต่อิซซี่ก็ปฏิเสธ และสองคนก็ร่ำลากัน อิซซี่เสียใจมากและระหว่างทางเกือบจะตัดสินใจที่จะย้อนรถกลับไป แต่แม่ก็โทรมาบอกว่าร้านไฟไหม้อีกแล้ว อิซซี่จึงตัดสินใจไม่วนกลับไปและกลับไปหาแม่ เจ้าชายไม่พอใจอย่างมากที่พ่อกับแม่เลี้ยงทำกับอิซซี่แบบนี้ เจ้าชายเข้าไปเจรจาเพื่อยกเลิกงานแต่ง แต่พ่อยังยืนยันคำเดิมและสารภาพว่าครอบครัวของเขานั้นถังแตก งานแต่งจะต้องเกิดขึ้นเหมือนเดิม พอจนถึงเวลาที่จะต้องเข้าร่วมพิธี เพื่อนของอิซซี่ที่ยังอยู่ก็ไปแต่งหน้าและทำผมให้กับคู่อภิเษกของเจ้าชาย ทางด้านเจ้าชายที่กำลังแต่งตัวอยู่นั้น พ่อบ้านก็เดินเข้ามาเพื่อพูดคุยกับเจ้าชายให้เจ้าชายไปง้ออิซซี่ เจ้าชายจึงไปคุยกับคู่อภิเษกของตนเพื่อจะขอยกเลิกงานแต่ง และคู่อภิเษกของเขาก็เห็นด้วย ทางด้านอีซี่เมื่อกลับถึงนิวยอร์กก็ได้แวะทักทายกับแม่ค้าร้านหนังสือพิมพ์ และแม่ค้าก็ให้หนังสือพิมพ์เธอฟรีและบอกว่าเธออ่านแล้วจะอารมณ์ดีแน่นอน แต่ว่าเธอปฏิเสธแล้วนำของเล่นหันกลับมาฝากเด็กๆ เมื่ออีซี่กลับถึงร้านก็ต้องพบว่าร้านของเธอนั้นโดนไฟไหม้ไปจนหมด และจู่ๆคนดูแลตึกที่เธอเช่าก็เดินเข้ามา แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายอีก และในคืนนั้นนะคะ ที่บ้านของอีซี่ก็ได้ทำการจัดปาร์ตี้เล็กๆให้กับอีซี่เพื่อเป็นการปลอบใจ และสักพักอีซี่ก็ออกมายืนเล่นตรงระเบียง สายตากวาดไปเห็นเจ้าชายขี่ม้ามา เธอดีใจมากที่เห็นเจ้าชายอีกครั้งและถามถึงเรื่องงานแต่ง เจ้าชายจึงบอกว่าเราล่มงานแต่งไปแล้ว เจ้าชายปีนบันไดขึ้นไปหาอีซี่เพื่อปรับความเข้าใจกัน และสุดท้ายทั้งสองคนก็เข้าใจกัน เมื่อทั้งสองเข้าใจกัน ทุกคนก็ต่างมายืนร่วมยินดีกับอีซี่ด้วย และเจ้าชายก็ชวนอีซี่ออกไปขี่ม้าเล่น ค่ะและในตอนจบนะคะ ก็เห็นหนังสือพิมพ์ปรากฏขึ้นว่าเจ้าชายล่มงานวิวาห์แล้ว ค่ะและเรื่องนี้ตอนจบนะคะก็เป็นการจบแบบ happy ending ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาถึงจนตอนนี้นะคะ สามารถติดตามรับชมได้ในช่องทาง Netflix นะคะทุกคน วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ